มันมักจะเกิดขึ้นกระทันหันเสมอฉันได้แต่ตกหลุมรักกับเธอการที่จะทำให้จอดรักเธอนั้นโซอีเธอก็ต้องรีบจัดการมันพวกเขาจะจัดการสถานการณ์นี้กันยังไงไปดูกันในการแปลงโฉมของโซอี นี่คือโซอี้แล้วเธอก็กำลังตกหลุมรักพ่อหนุ่มสุดหล่อในทรูมวิทยาลัยอยู่ฉันพร้อมแล้วล่ะฉันจะต้องไม่มีวันลืมการเดทนี้แน่นอน อุ๊ปส์ โอ้ และนี่คือเขาแหละเขาชื่อว่าจอร์จเบค เขาน่ารักมากเลยอ่ะ พวกเราเป็นคู่ที่เหมาะสมกันมากเลยใช่ไหมล่ะ ของที่คุณสั่งมาแล้วค่ะ
ทำตัวดีๆกับโซอี้แฟนของผมหน่อยสิครับ
จอร์จพูดอีกทีสิคะ
ทำตัวดีๆน่ะเหรอครับ
ไม่ใช่อันนั้นสิ
แฟนของผมโซอี้
ใช่แล้วล่ะ และนี่แหละคือช่วงเวลาที่เธอรอมานานมากเลย น่าเบื่อสุดๆโซอี้เธอตื่นสายแล้วเนี่ย อ้า โอ้ไม่นะนี่มันแค่ความฝันเหรอเนี่ย แต่มันเป็นฝันที่ดีมากเลย อ้า อ้าฉันสายแล้ว โซอี้เธอพร้อมที่จะหลับฝันแบบนี้ไปตลอดทั้งวันเลยล่ะแต่ดูเหมือนว่าในโลกความเป็นจริงมันจะทำแบบนั้นไม่ได้นะ โซอี้เธอต้องไปวิทยาลัยนะแล้วถ้าดูจากเข็มบนนาฬิกาแล้วเธอสายมากแล้วล่ะ อ้า หนูโอเคหรือเปล่าจ๊ะลูกรัก หนูไม่เป็นไรค่ะแม่ อ้า ฉันชอบเรียนที่ทูมวิทยาลัยมากเลยแต่บางครั้งฉันก็อยาก ให้วิทยาลัยเขาเลิกเรียนเร็วๆจังเลยอะ แหมก็ใช่นั่นแหละฉันอยากให้ทุกวันเลิกเรียนเร็วๆจังเลย ใช่ทุกวันเลยจริงๆนะ โซอี้ผู้น่าสงสารบางครั้งมันก็ยากสักหน่อยที่จะเป็นตัวตลกแบบนี้ในวิทยาลัยและความโชคร้ายของเธอก็ทำให้ชีวิตการเรียนของเธอนั้นแย่ไปกว่าเดิมอีก หนูขอโทษนะคะ
ทำไมแว่นตาของเธอมันต้องเหลี่ยมแบบนั้นด้วยนะ
แว่นตากลมๆของพวกเราสวยกว่าเยอะเลยเธอไม่น่าจะมาเรียนที่นี่เลยนะ แต่ฉันก็พร้อมที่จะมาเรียนที่นี่ทุกวันเพื่อที่จะได้เจอ กับเขา ไม่ว่าจะตอนไหนก็ตาม เขาก็ไม่เคยมองมาที่ฉันเลยอะใจเย็นๆก่อนนะโซอี้ ใช่ เธอต้องทำได้ โอ้ฉันโชคร้ายอีกแล้วอะ
ฉันขอเวลาแป๊บหนึ่งนะ โอ้ยจอร์จเร็วหน่อยดิ เดี๋ยวพวกเราก็ไปเรียนวิชาพละสายกันหรอก เอออุ๊บอุ๊ปส์ เอิมขอโทษนะครับ คุณโอเคหรือเปล่าอ่ะ โอเค งั้นผมไปก่อนนะ
นี่ฉันฝันไปหรือเปล่า ต้องไปเรียนวิชาเคมีแล้วนี่นา
เธอมาสายนะโซอี้
ขอโทษทีนะคะคุณจอห์นสัน ฉันแค่
เธอรีบทำข้อสอบเลยนะ เธอเหลืออีกแค่ห้านาที
แหม นี่เป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่การสอบของโซอี้ต้องเร่งรีบขนาดเนี้ย นี่มันน่าเศร้ามากเลย ทำไมรักครั้งแรกของฉันมันไม่สมหวังเลยนะ จอร์จนี่นา สาวๆหลายคนในวิทยาลัยแห่งนี้ตกหลุมรักจอร์จสุดหล่อกันหมดแหละ และสาวเชียร์ลีดเดอร์อย่างแมรี่ก็เป็นผู้เข้าแข่งขันคนหนึ่งที่อยากจะเป็นแฟนสาวของเขาเหมือนกัน ก็แน่นอนนะสิ เธอทั้งสวยและมั่นใจตัวเองสุดๆ เขาต้องไม่ชอบฉันแน่เลยอะ แหมวันแย่ๆแบบนี้คงจะจบลงแบบนี้แหละ
โอ้ไม่นะ เบรกของผมพังอ่ะ นี่คุณเราไปหน่อยสิ
อ้า
เอาไปเลยนะ
อ้า ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย ที่นี่มันที่ไหนกันนะ แล้วเธอเป็นใครอะดูเหมือนว่าโซอี้เธอจะพลัดหลงเข้ามาในร้านดูดวงของคุณหมอมิเชล แล้วดูเหมือนว่าเธอจะไม่มีทางเลือก เธอก็เลยต้องใช้บริการของคุณหมอคนนี้แหละ ห้ามใส่รองเท้าที่นี่เหรอคะ รองเท้ามันจะทำให้ฉันมองไม่เห็นอนาคตเหรอ โอ้พวกวัยรุ่นเนี่ยนะ ฉันต้องทำให้ทุกอย่างเลยหรือไงเนี่ย เข้ามาข้างในได้แล้วจ้า ว้าว ในที่ที่ดูลึกลับแบบนี้ ทุกคนเขาก็ต้องเชื่อว่ามันมีเวทมนต์อยู่แล้วล่ะ ฉันรู้ ฉันเห็น พ่อหนุ่มคนนั้นเขาชื่อว่า จอร์จใช่ไหมล่ะ คุณรู้ได้ยังไงคะ โอ้ มันก็ไม่ได้ยากอะไรนี่นา แม่มดแต่ละคนเธอก็มีเทคนิคในแบบของเธอ นี่คือสิ่งที่เธอต้องทำ อะไรเหรอคะ เธอก็แค่ต้อง <coughs> อะไรเหรอคะ ทำไมเธอไม่เข้าใจสักทีนะ เธอคิดว่าฉันจะทำไงให้เธอฟรีๆเหรอ อ๋อ ใช่แล้วค่ะ ได้เลยค่ะ ได้เลย ร้องอา ใช่แล้วล่ะ โซอี้เธอไร้เดียงสาสุดๆเลย ตอนนี้คุณน่าจะรู้สึกดีขึ้นแล้วใช่ไหมคะ เราต้องทำยังไงกับจอร์จนะคะ โอ้ฉันว่าฉันไปก่อนดีกว่า แล้วทางออกอยู่ทางไหนอะคะ โอ้ฉันลืมเอากระเป๋าไว้ด้วยอะค่ะ นี่มันวันอะไรกันเนี่ย ฉันต้องรีบใส่รองเท้าก่อนแล้วล่ะ เราก็ต้องรีบวิ่งกลับบ้านก่อนที่เรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้น โอ้รองเท้าของฉันอา อุ๊ปส์
ขอโทษครับ โอ้ หวัดดี แล้วรองเท้าเธอไปไหนแล้ววะ
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย นี่เขานี่นา
เอิ่มแหมจริงๆให้ฉันอุ้มเธอไปส่งที่บ้านไหม บ้านของเธอน่าจะอยู่แถวนี้ใช่ปะ
โซอี้เธอพูดไม่ออกเลยล่ะ ตอนที่เธอได้เจอกับคนที่เธอชอบอะ
ทางนั้นเหรอ
แต่หลังจากที่เขาทำแบบนี้ เธอก็คงจะพูดไม่รู้เรื่องเลยละมั้ง
ฉันก็คิดว่ามันใกล้กว่านี้นะเนี่ย แล้วพวกเราถึงยังอะ
ถึงแล้วจ้า สวัสดีจ้าจอร์จ
เออ สวัสดีครับคุณเบลลี่
ลูกโอเคหรือเปล่าจ้าลูกรัก โอเคค่ะแม่ โอเคมากเลยค่ะ
นี่มันน่าอายจัง โทษทีนะ นี่ของเธออะ โอ้ฉันไม่เคยเห็นเธอถอดแว่นมาก่อนเลยอะ แบบนี้เธอดูดีกว่าเยอะเลยนะ เธอน่าจะลองใส่คอนแทคเลนส์ดูนะ
นี่จอร์จชมฉันเหรอ นี่คือวันที่ดีที่สุดในชีวิตของฉันเลย อ่ะ เอ้า โอ้ โอ้ นายนี่นะ เร็วเข้าสิ ทำไมมันยากขนาดนี้เนี่ย ดูเหมือนว่าการใส่คอนแทคมันก็เป็นเรื่องยากมากเลยสำหรับโซอี้ แต่เธอก็ทำทุกอย่างได้เพื่อความรักอยู่แล้วล่ะ มันได้ผลด้วยอ่ะ หืม ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวฉันก็คงคุ้นเองแหละ ดูเหมือนว่าจอจะพูดถูกนะ ตอนนี้ฉันต้องไปเลือกชุดสวยๆหน่อยแล้วล่ะ โอ้ ฉันลืมไปเลยว่าฉันมีชุดแบบนี้ด้วยอ่ะ นี่แหละเหมาะกับการใส่ถ่ายรูปลง Instagram มากเลย ฉันไม่เคยถ่ายรูปแบบนี้มาก่อนเลยอ่ะ แหม งั้นลองสักรูปก็ได้ แต่ฉันจะเลือกรูปไหนดีเนี่ย แล้วถ้าเป็นรูปนี้ล่ะ หวังว่าสักวันจอร์จคงจะได้เห็นนะ ไม่มีทาง นี่มันจอร์จนี่นา เขาชวนฉันไปเดทด้วยเหรอ ไปสิ ไปค่ะ ไปแน่นอนเลยค่ะ เย้ เย้ ลูกโอเคหรือเปล่าจ๊ะ โอเคมากเลยค่ะแม่ โอ้ วันนี้มันช่างเป็นวันที่สวยงามสุดๆ ฉันจะได้ไปเดทกับจอร์จแล้วจริงๆเหรอเนี่ย ไม่มีอะไรจะมารบกวนฉันได้เลยล่ะ นั่นมันยายขี้แพ้โซอี้เหรอ เป็นไปไม่ได้อะ สวัสดีจ้าทุกคน คริสตื่นก่อนสิ
วันนี้มีข่าวอะไรบ้างนะ นั่นนั่นมันโซอี้เหรอ เธออยู่ไหนนะ
จอร์จอยู่นั่นไง นี่มันเดทแรกของเรา ฉันตื่นเต้นมากเลยอะ เดี๋ยวก่อนนะ นั่นมันแมรี่เหรอ เธอมาทำอะไรที่นี่เนี่ย โอ้ ไม่นะ น่าสงสารโซอี้จังเลย เธออีกแล้วเหรอ นั่นมันต้องเป็นจูบแรกของพวกเราสิ มันต้องเป็นเหมือนในเทพนิยายอะ ฉันไม่ยอมปล่อยให้เฉิมโซอี้มาแย่งความรักของฉันไปหรอก หัวใจของฉันแตกสลายหมดแล้ว คุณอยากดูเรื่องราวต่อไปหลังจากตอนนี้ไหมคะ บอกพวกเรามาได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง แล้วอย่าลืมกด Subscribe ช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ไว้เจอกัน